สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวไหนเอ่ย นี่ค่ะ นี่ไหมคะ หมู่บ้านชาวประมงค่ะนี่ มีเรือประมง นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระชังปลานะคะ หรือกระชังอะไรกันแน่ ไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้กระชังอะไรเนี่ย ปลาปูกุ้ง นี่คือแม่น้ำประแสนะคะ นี่ค่ะ แม่น้ำประแส นี่ค่ะ วิถีชาวประมงนะคะ เขาก็จะสร้างบ้านอยู่ในน้ำเนี่ยค่ะ เวลาเขาจะออกไปหาปลาเขาก็ลงเรือไป นี่จะมีเรือทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย แล้วตอนกลับมาก็มาเทียบท่าขึ้นบ้านเลยเอาปลาขึ้นมาขาย ข้ามถนนดีๆนะ เดี๋ยวรถชน นี่ค่ะ นี่ เหมือนกันค่ะ สองฝั่งนี่ก็คือวิถีชาวประมงนะคะ นี่ทะเลค่ะ ตรงนี้คือปากน้ำประแส นี่ค่ะ แม่น้ำประแสก็มาจากไกลนู่น แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านแถวบ้านป้ากำไลด้วยนะคะ ป้ากำไลเขาเรียกแม่น้ำประแสเหมือนกันแต่อยู่กลางลำน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมาออกเนี่ยค่ะนี่มีเรือหาปลากลับกำลังกลับเข้าฝั่งเป็นแถวๆเลยค่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นนู่นถ้าใครเอาปลากำไลมาปล่อยทะเลนี่สายอดตาย ลงเรือไปคงจะเมาแต่เรือทำอะไรไม่ได้ค่ะเรือกลับเข้าฝั่งแล้วกลับบ้านกันแล้ว ไม่รู้ออกไปกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะเนี่ยได้ปลาสดๆกลับมาเยอะเลยค่ะกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านกันร้อนนะคะเนี่ย มีพี่ๆนะปั่นจักรยานปั่นออกกำลังกายกำลังกลับ แวะถ่ายรูปกันซะด้วย เดี๋ยวเราแอบถ่ายพี่ๆเขาเนาะพี่ๆน้องๆเขาไปขี่จักรยานกันมา เขาแข็งแรงไปออกกำลังกายกัน น่ะฟังเพลงซะด้วย <laughs> วงแขนกล้ามเป็นมัดๆนะออกกำลังกายกันมา <laughs> เราคนไม่ออกกำลังกายเนี่ย เดินก็แย่แล้วเราอะ น้องๆ ส่งน้ำแข็งมาแล้วมาแวะกินข้าวกัน อ้าวเรือลำนั้นเข้าบ้านไปแล้วไปทางนู้น ใจบ้านอยู่ข้างนอก เนี่ยค่ะวิถีคน ชายฝั่ง ถ่ายไว้เดี๋ยวเพื่อเพื่อนๆไหนที่ว่าไม่ได้มาทะเลกันบ่อยนักหรือมาแล้วไม่ได้เห็นมุมนี่ค่ะ เนี่ยค่ะวิถีคนแถบนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเรือประมงออกหาปลาเรือเล็กเรือใหญ่ อันนี้พวกที่กลับ มานี่ เรือเล็กนะ ไปกันสองคน บางทีก็คนเดียว ออกไปหาปลามา แต่ดีอย่างนะคะเขาไม่ต้องกินปลาที่แช่สารเคมีเขาได้มาสดๆเขาก็ขายเลย ที่เขาก็ส่งพ่อค้าแม่ค้าตามร้านอาหารน่ะร้านอาหารแถบนี้เยอะค่ะ เราก็ได้กิน ปูกินปลากิน อะไรกันสดๆ ออกจากบ้านป้ากำไลมาสัก ไม่เกิน30 นาทีค่ะก็เนี่ยเราก็จะได้มาเจอ เรือลำนี้ไปไหนเนี่ยต๊อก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 เรือเล็กๆที่ไปคนเดียวเองเนี่ยไปไหนกันเอ่ย ไปแล้ว ก็เดินออกกำลังกายกัน นี่ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู่นกันด้วยเนาะคะทีหลัง เดี๋ยวตอนนี้ต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปนู่นกันก่อน ไปที่ อะไรนะ เรือรบ ที่ปลดประจำการแล้วอะค่ะ เขามาจอดไว้ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน วันนี้ปลายจะ พาเที่ยวไปกับป้านะ อย่าโดดลงกันล่ะ ไปกับป้าป้าจะพาเที่ยว ดู ทางทะเลนะคะวันนี้เส้นทาง ชายทะเลเนี่ยแหละมีอะไรเยอะแยะให้เราได้ดูค่ะ ประภาคาร นู่น ประภาคารนี่ถ้าป้ากำไลเข้าใจผิดคือกำหนดร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำตื้น ร่องน้ำลึกหรือมีสัญญาณไฟแป๊บๆแป๊บๆเคยดูสารคดีมาค่ะจำได้มาหน่อยเราไปเยอะไม่ได้เดี๋ยวผิด <laughs> เดี๋ยวพี่จะโดนดุแน่เลยให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง บ้านหลังนี้ใหญ่ใช่ สวยด้วย เอ้าถ่ายไปเป็นฝ่าย ขอโทษนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปฟังโหลดดีฟ้าเนาะ เดี๋ยวรอจังหวะก่อน ยืนอยู่บนถนนนะคะเนี่ย เดี๋ยวรถจะเฉียวเอา นี่ค่ะมีเรือกลับมาอีกแล้ว ทะเลกว้างใหญ่ นี่ค่ะปากน้ำประแส ปากแม่น้ำค่ะปากน้ำคือปากแม่น้ำนี่ เดี๋ยวหาทางกลับไปดีฟ้า มีรถมาไหมเอ่ย ว่างไปกันเลย นี่ค่ะ ตรงนี้กำลังปลดปลากันนะอุ้ยเห็นปลาขาวๆเพียบเลย ไหนไหนอ่ะ นี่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 มีคนปลดปลาอยู่ตรงเนี้ย มีนกด้วย เอ้าโผล่มานี่แล้ว ไปหาปลากลับมาสองคนกัน ไม่น่าเชื่อเนาะลำเหล็กนิดเดียวอะออกไปทะเลได้ไกลๆ เก่งมากๆเลยอะ ความไรออกไปไซเมาเรืออย่างเดียวเป็นพาระ ก็ไม่มีใครพาไปด้วยอะโอ้ยเรือลำนี้ปลาเพียบเลยค่ะ เห็นอยู่ในอวน โอเคค่ะเดี๋ยวไปกันต่อเนาะนะคะที่นี่สะพาน ประแสสินค่ะอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองผ่านไปผ่านมาแวะมาถ่ายรูปกันได้นะคะ สวัสดีจ้า เดี๋ยว อ้าวลืมถ่ายรูปฟังนู่นเฉย เอ้าเวียนหัวกันไหมคะเอาพอแล้วค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า